งวดนี้จังได้คือข่อยขึ้นในใจว่าบ่บ่บ่ผ่านเลขนี่ถือแท้งวดงวดวันที่หนึ่งนี่เด้สิฮอดเด้ก็จะว่าฉันฝันขั้นตีนขั้นมือบักใหญ่เลยเหมือนมันสิได้บายเงินบักใหญ่แล้วบ่หรือก็
ครับ
ฝันดีจังสีเนาะพ่อ
สิได้บาย เออ
ครับ
ฝันว่าสิไปล่ำขอเขา มันก็เลยบักน่ะก็แบกทองคำมาให้รถคันละ4ล้อเอวบัก
ครับ
โอ้แบก
หน้าตัดเนาะ
โอ้
ท่องใส่รถเนาะ
ไอ้วะ เออสิกำลังสิไปล่ำขอเขาฝัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เนาะว่า
พ่อหวัดดีจ้า
ครับ
อ่ะ
สวัสดี
ผม
สวัสดีคุณพ่อสำราญชัยอีกรอบนะครับ
ค่ะสวัสดีอีกรอบนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวมาตามความฝันของคุณพ่อสำราญชัยและปู่ฤาษีนะครับ
ห้อยฝันว่ารถสี่ล้อคันนั้นแหละว่าสิไปล่ำขอเขาเนาะไปฮอดหมอน่ะว่าพ่อใหญ่บ่เอาบ่ทองคำทองคำอยู่ใส่เยอะกว่าหั่นนี่แต่เก่าก็ฝันว่ามีแต่เงินเต็มรถคันนี้บาดบาดจะเอาทองคำมาให้บ่เจ้าของว่าเอารถเอารถมันบายกับรถคันนั้นเนาะ
เต็มรถอยู่บ่พ่อ
เต็มรถนั่นแหละทองคำนกกระสอบปานเนาะห้วยว่ากูสิรวยใหญ่แล้วบาดเอาแต่ทองเงินมาให้แต่นอกบาดนี่ว่าปัด
จะมีโชคอีกแล้ว ครับ
ค่ะ
ตื่นพอดีซูนเมียซูน
ครับ แต่ว่าคุณพ่อฝันแตะกอนเนาะครับเนาะก็ตรงเป๊ะเนาะพ่อเนาะความฝันพ่อจำได้บ่พ่อฝันตอนนั้น
อืมฝัน ฝันฝันแม่นเติบอยู่ตอนนั้นก็ได้เนาะตอนมันออกยังกว่าหึตอนนั้นเนาะนี่แหละรถ
ครับ
ทะเบียนรถพ่อแม่นบ่
เออรถขนาดบักหกล้อหกล้อ
ครับ
ค่ะ
เออหกล้อแปดสองนั่น
ครับ
ออกทะเบียนรถคุณพ่อนะคะ
พ่อสำราญชัยนี่สิเป็นคนฝันแม่นแม่นบ่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฝันเออข่อยฝันนี่แม่นอีหลีเมียก็ยังว่าเจ้าฝันแม่นห้อยบ่แม่นจังได๋วะคันฝันว่าไฟไหม้หัวรถน่ะมันออกรถได้รถน่ะว่ามันออกคันบัก82เลยไหม้
ค่ะ
ค่ะพ่อ
ฟันไฟไหม้มัน
มื้อนี้คุณพ่อสำราญชัยจะเอาตัวเลขแนวทางของปู่ฤาษีภูเขาควายกับความฝัน
ข่อยข่อยเสียงเสียงเรียกปู่ฤาษีนี่ข่อยข่อยเสียงบัก298เนาะ
ครับ ครับ
298ฝันว่าบ่แม่นเขาเอาเงินมาให้ดอก
ค่ะ
ฝันว่างูงูบักใหญ่มาเกี่ยวห้วยบัดเมื่อผู้สาวสิมามักบ่ว่า
ค่ะ
บัดบัดไป ไปว่าจะไปฟังลำมื้อน่ะบัดอีห่าอ้วนมาเว้าหยอกแม่หมายผัวตาย <laughs> งูตัวนี้บ่บักใหญ่อยู่บ่น้อว่า
ค่ะ
เออจะว่าฝันดีเดี๋ยวพ่อผม
เออว่า ฝันงูสิมาเกี่ยว
ผมนึกว่าฝันดีคือพ่อวะ
ฝันเป็นจริง
โอ้ว่า
ฝันเป็นจริงจ้ะหั่น
เออ มาหัวอีน่ะว่าข่อยมุ้ยผัวได้พ่อใหญ่ข่อยมันอ้วนนะกกวางต้มเนี่ยโอ้ยบ่เอามึงดอกมันอ้วนโพดตัวว่าตายแล้วเมียหัวแหละนั่นดอกเมียใหม่
ค่ะ
แสดงว่าฝันดีเนาะพ่อเนาะ
อืมฝันเสียงบักสองเก้าแปดนี่ได้
ครับ
ค่อยค่อยมั่นใจค่อยนี่คันบ่ออกเลขฤาษีนี่บ่ออกปูดองค์ดำไปเด้
ครับ หมอพ่อสำหรับแนวทางของปู่ฤาษีเพิ่นให้มาตัวใดเพราะว่าปู่อินดำเพิ่นก็ให้ไปแล้วใช่ไหมพ่อ
แต่ว่าข่อยมักตัวนี้แห้ง อืม
มันตรงกันนี่บ่เลขนี่ครับ
นี่แหละปูฤาษีอันหายมาสามสามสองแล้วก็สองเก้าแปด
งวดที่แล้วเพิ่นให้ถึกอยู่บ่ค่ะ
อืม
ก็ก็สุยกันแหละสุยหน่อยสุยใหญ่นี่แหละ
อ๋อแต่ว่า
บางยาก็เจ็ด
ได้มาอยู่แต่สุย
สามเจ็ดออกสามแปดเนาะที่ไหน
แต้มหนึ่งเนาะค่ะ
อืม นั่นแหละ มันเป็นสันเด้
ปู่ฤาษี
งวดนี้จังได้คือข่อยคิดในใจว่าบ่บ่บ่พลาดเลขนี่ถือแท้งวดงวดวันที่หนึ่งนี่เด้สิฮอดเด้ก็จะว่าซั่นฝันคันตีนคันมือบักใหญ่เลยเหมือนมันสิได้บายเงินบักใหญ่แล้วบ่หรือก็
ครับ
ฝันดีจังสีเนาะพ่อ
สิได้บาย เออ
ค่ะ
ตื่นมาคันมือแม่นสิได้เงิน
ค่ะโอ้
ถึงโอ้มันพันมันสิโลนบ่ได้เงินสิมาหากันบ่ว่าหั่นนี่ว่า
จะได้กำเงินเนาะ
แสดงว่าพ่อฟันมือจะได้กำเงินเลยบ่พ่ออ๋อแต่จะไม่โชคบ่พ่อ
เงินหมื่นสิได้วันที่หนึ่ง เออกำเงินแล้ว มีโชคมีลาภเด้เห็นบ่สุนั้นก็ฝันว่า คันมือโอ้มื้อนี้คือคันแห้งแท้ว่ามือมื้ออื่นมาเขาฝากเงินมาให้2 2,500ห่วยค่า
ครับ
ค่ะ
ค่าหยังอยู่เนาะค่าพ่อใหญ่ฝากกันฝากภาพให้ผมมันเด้มันว่าบักบ่รู้จักได้ว่าส่งภาพให้เขา
อ๋อครับ ครับ
ค่ะ
กูก็คันแท้มื้อนี้ว่ามื้ออื่นมาเขาฝากเงินมา2,500
ขั้นมือนี่ได้กำเงินเลยเนาะพ่อเนาะ
ได้ได้เงินได้มื้อนี้มื้อวานนี่ก็คันเบิดมื้อเบิดเว้นโอ้ยมันสิถือเลข
ค่ะ พ่อ
เลขใหญ่บ่เนาะกูนี่ว่า
ที่ว่าพ่อเป็นคนฝันแม่นๆนี่ส่วนมากจะได้ความฝันจาก เอ่อ เอาตัวเลขไปเสี่ยงบ่ค่ะ หรือว่าฝันเป็นจั่งใด
เอาเลขเออเลขไปเสี่ยงไหม นี่แหละก็เสี่ยงเลขฤาษีนี่ตัวนี้บักสองเก้าแปดนี่นะ
พ่อไปเสี่ยงบัดนี้พ่อก็เลยฝัน
จังว่าฝันว่างูมาเกี่ยวหยังงูใหญ่ <laughs> บักที่สอง
บัดนี้ในความฝันงูมาเกี่ยวนี่พ่อได้ตีเป็นเลขอยู่บ่ค่ะ
เก้าแปดเนี่ย บ่ข่อยข่อยบ่จักข่อยข่อยว่าต้องต้องมีผู้ผู้หญิงมามักข่อยข่อยว่า
โอ
อืม้
พ่อบ่ได้ตีเป็นเลข
บ่บ่ที่เป็นเลขเด้มันอยากเป็นจังซั่นเด้ก็ฝันว่างูมาเกี่ยว
บ่
ไปล่ำคือกัน
โอ
ไปล่ำจนน่ะฝันว่างูเกี่ยว
้แสดงว่า
อีหาหนึ่งมาหาโลบาดล่ำแล้วเนาะ
จะมีคนมาตุ่มมา
พอจุมักเจ้าแท้พอว่าเอาอีกแล้วว่าผู้สาวมามักอีกแล้ว
มาตุ่มมาโฮมมาหอมสิบ่เนาะพ่อ
อืมบ่บ่ฝันเห็นเงินในท้องเลย
คนมาหักมาแพงสิ
ครับ
มาทำกับแพง
เนาะพ่อเนาะ
พ่อปู่ฤาษีเพิ่นน่ะมาจากภูเขาควายเด้ยังครับ เพิ่นกลับมาประเทศไทยแล้วบ่ครับ
บ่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 กลับ
อ๋อบ่กลับอยู่ภูเขาควายเนาะครับเนาะ
เขาบ่ให้หนีซุมนั้นก็ได้
ครับ
เออเราว่าคนลาวก็ให้หนีไปบ่ได้จากนี่เจ้าหนีจากนี่บ่บ่บ่ได้บ่ให้ไปไสดอกเขาว่าเพิ่นก็อยู่หั่นแหละบ่ไป
ครับ ครับ
ค่ะ
ทางใดละเมื่อแต่บ้านอย่างเดียวเมื่อสุรินทร์
ก็ยังอยู่ภูเขาควายเนาะพ่อเนาะ
เออคันเมื่อเมื่อบ้านอย่างเดียวแล้วก็กลับมาคือเก่าศรัทธาเขาหลายเราว่าทางนั้น
ครับ ครับ
เขาบ่ให้หิวให้หอดหยังอยากได้หยังเขาให้เบิดเขาว่า
อืมบ่ให้ไปไสเลยบ่พ่อ
เลยหนีบ่ได้ ฮะ
บ่ให้ไปไสเลย
บ่ไปไสเลยหนีบ่ได้อยู่หั่นแหล้ว
โชค โชคเพิ่นก็ให้ตลอดแม่นบ่พ่อ
ให้ตลอดได้เลขเล่าเลขหยังให้ตลอดอยู่หั่นก็เขาเจ้าว่าถูกแน่บ่ถูกแน่แหละเขาเจ้าว่า แต่ว่าก็ก็มักเล่าว่าซั่นเราเว้าซื่อคือเจ้า
อืม แต่ว่าพ่อนี่ได้เลขน้ำเพิ่นมาตลอดบ่ค่ะ
ได้มาตลอดเด้ถึงเวลาเนี่ยเพิ่นสิอันนั้นมาหาหรือได้เพิ่นนี่
เพิ่นจะโทรมาหาพ่อเลยบ่
เออกวักมาหาแล้ว
อืม
เป็นจังได๋นี่หมอลำบ่มาลำประเทศลาวบ่เราว่าห้อยพระลำจังได๋ข้อยอยากเขาจับข้อยบ่ไปได้ว่ะเออข้อยเบื่อคนลาวแล้วว่ะว่ากูถูกจับตัวนึงเนาะคนลาวเนาะข้อยข้อยไปข้อยไปจังเนาะตะกี้บ่มีเรื่องหยังก็จับกันเว้ย
ค่ะ
ครับผู้สาวลาวฤาษีปูฤาษีภูเขาควายเพิ่นให้มาตัวใดครับงวดนี้
ให้มา 298 แล้วก็ 332
สองเก้าแปด ครับ
โอ้ยกันออกเลขควายข่อยก็อีกแล้วควายข่อยคำ
สอง
เนี่ยไปเห็น
คูณบ่ใหญ่แล้วตัวนี้
เก้า
เลขควายมองกันบัดเนี่ย
เอาจังหวะคันออกเลขควายข่อยนี่หวะบักเมื่อมันออกตีสองเนาะสามสิบสามนาฬิกา
แปด สามสามสอง
อืม
ได้เฮ็ดจังได
หืม
มันตรงกับเลขนี่แหม
เวลาเท่าไหร่ก็ค่ะ
ตีสองสามสิบสามนานาที
ครับ
อืม
ออกตีสอง
บัดนี้เลขเลขปู่ฤาษีภูเขาควายนี่เพิ่นก็ให้มาตัวใดก็พ่อ
อันนี้เพิ่นเพิ่นให้มากับแปดเก้าสอง
แปดเก้าสองสองเก้าแปดบ่ครับ
อืมนี่ก็ลักสองเดือนนี่
อืม
เพิ่นนี่
ครับ
กลับตัวใดอีกจ้ะ
กับมันแปดสี่กับเจ็ดเก้า
แปดสี่
ของ
เลขปูภูเขาควายไหม
อืม
เอออันผู้ผู้เขาควายเขาให้
ค่ะบ่แม่น
แม่นแม่นแม่นเพิ่นมันเลขมันตรงกัน
ผู้ควายเขาให้แปดเจ็ดสี่เก้า
เลข
แปดเจ็ด
ของเพิ่นบ่เคยให้ขึ้นจังซี่แหม
เลขมันตรงกัน
ให้ขึ้นจังซี่เออมันตรงกันไหมเออนี่นี่นี่ตัวเดียวกัน
โลกมันตรงกัน
เลขล่างมันตรงกัน
ได้นี่
แปด
อันนี้
เราอะ
เจ็ดนะ
แปดสี่นี่เอาหมอนี่บัด
เลขมัน
อ่า
แปดเจ็ดนี่เอา
ตรงกันมันมันตกันอย่าสับสน
พี่พี่น้องก็อาจจะแบบสับสนเนาะเพราะว่าซื้อกับค่ายกันบัดนี้เลขมาตรงกันอีก
เออ นี่แปลกอยู่ตัวเดียวกันไหม
เพียงแต่ว่ากับตำแหน่งหน้าตำแหน่งหลังซื่อๆ
อืม พิจ
เลขมัน
หลักหน่วยกับหลัก
ว่าเพิ่นเพิ่น
ตรงกัน
สิบ
องค์ดำเนี่ยให้ให้ตัวเดียวนี่ฤาษีมาให้คู่นึงนี่นะ
ต้องเข้าใจเด้อ
ค่ะ
เรื่องมัน
เอา
ฤาษีให้ตัวใดก็จ้า
เอาปู่ฤาษีเอาบอกให้ชัดเจนไงพ่อ
ปู่ฤาษีเนาะ
เพิ่นใดให้ตัวใด
ปู่ฤาษีให้สามสามสองแล้วก็
ผู้
อืมสามสามสอง
สองเก้าแปดของ
สองเก้าแปด
กับ
เออ
สามสามสอง
สามสามสอง
สามสามสองอืมครับครับแส
เออ ของเพิ่นเนี่ยนั่นแหละ
มันก็มี
แสดงว่าเพิ่นมีสามสามชุด โอ้สองชุดสามตัว
โซเออเออ
แม่นจ้า
สองชุด สามสามสอง
หนึ่งสองสามของเพิ่นมีสี่เด้
อืม
ของเพิ่นนี่มันมีสามนี่
ครับ
ค่ะ
แนวทางต้นโตเพิ่นให้ตัวใดเนี่ยพ่อ ปู่ฤาษีภูเขาควาย
นี่ตัวตัวดังเพิ่นนี่เพิ่นจะให้ตัวนี้นี่
ครับ ครับ
แปดเจ็ด
ครับ
กับมันสามสามสองเพิ่นนี่ได้นี่
อืม ครับ
แปดเจ็ดสองตัว
ฤาษีเฮาเนี่ย
มันมีอีกตัวหนึ่งนะแม่ยังพันได้บอกสี่เก้าบ่นั่น
เออนี่แหละสี่เก้านี่ตัวตัวร่องลงมานี่เฮาเฮาจะ
บ่ทันได้จดจดสี่เก้านำ
ตัวนี้
เฮาจะซื้อหลายเราอะซื้อจักหน่อยแต่ว่าให้เด่นตัวนี้คู่นี่เ
แปดเจ็ด
อื
แล้ว
พิ่นนี่
ม
ก็
สี่เก้า
สี่เก้าบุญธรรม
แปดเจ็ดและสี่เก้านะครับเนาะ
แม่น
เอาลงข้างล่างเลยนั่นต่อกันนั่นเออ
อืม
อืม
นี่แหละ
อ่ะบัดนี้เพิ่นจะเน้นตัวใดพ่อวงกลมให้
อ่ะ
เพิ่นเพิ่นเด่นแปดเจ็ดกับมาสามสามสอง
นะ อ่า วงกลมแปดเจ็ด
นี่มันกดเก้า
แล้ว
สามสาม
เห็นงามๆ
ก็
สองกับแปดเจ็ด
สามสามสองค่ะ ลงวันที่ด้วยค่ะ
เออนี่แหละลงที่เพิ่นเลยเนี่ย
เอาวันที่แน่บุญธรรม
ครับ กาคุณพ่อบอกว่า จะมีความฝันของคุณพ่อ เลขของคุณพ่อที่ฝันน่ะ มันตรงกันอยู่บ่ครับ เลขปูฤาษีภูเขาควายนะครับ
อีพ่อฟันนี่ตัวใดค่ะ
ห้วย อันอันฟันรถเนาะรถคันนั้นมันทะเบียนเท่าไหร่วะ
ครับ ที่ว่าได้ขนเงิน
แปดแปดสี่บ่
นี่มันก็ตรงกันต่อพ่อ
เออนั่นน่ะคันนั้นไหม
มันก็มีแปดสี่
เอออันนี้ อันนี้ความ
เออ
อยู่นะ
ฝัน
มันก็มีแหละนะแปดสี่
แปดสี่ เออเออนี่คันนั้นไหม
ค่ะ
ครับ
คันนี้แปดหานี่
โอ
ครับ
เลี่ยงกันมาพี่งับ
้
อืม
รถหลายขั้นพี่น้องเลย
รถหลายคัน
อืมมันหลายคันอยู่ว่า
แต่ว่าพ่อมันใจขั้นไหน
ออกสุคัน
จะมีโชค
มัน มันก็ทึกสองรถปิกอัพเนาะกับคันนี้คันนั้นเนาะแปดห้ากับแปดสี่เนาะค่อย
อ๋อเอาเอาเอา กับบ่ผิดหวังเนาะครับเนาะแปดสี่แปดห้า
คอยแต่ว่าเขาสิซื้อน้ำอยู่อันนั้นก็ได้
อันนี้เป็นเลขความฝันของ
ค่ะ
ความฝันซื้ออันนี้น่ะเออ
คุณพ่อนะครับ ครับ
ฝันว่าสิไปล่ำขอเขา มันก็เลยบักน่ะก็แบกทองคำมาให้รถคันน่ะสี่ล้อเอว
ครับ
โอ้แบก
บักหน้าตัดเนาะ
โอ้
ท้องใส่รถเนาะ
ไอ้วะ เออสิกำลังสิไปล่ำขอเขาฝันนะเอาก็เอาวะบ่ได้
ครับ
ยากหรอกว่าเท่านั้นแหละ
ว่าจะได้กับพ่อ แบกทองคำขึ้นรถเลยแม่นบ่
เออคือรถไอ้ไอ้สี่ล้อเอวคันน่ะห้วย
ค่ะ
เอามาแบกขึ้นมาว่ะไปกูก็จะไปลำของเขาอยู่นี่แหละว่ะ
ค่ะ งวดนั่นออกแปดสองมันบ่
82
งวดนี้
เต็มขั้นอยู่บ่พ่อ
ฮะ
เต็มขั้นอยู่บ่
เออ เต็มคันนั้นไหนกระสอบปานเนาะ
ครับ
งวด
ทองคำห้วยว่ะ
พ่องวดนี้
กูคือสิรวย
ทองคำเต็ม
เต็มขั้น
บ่ใหญ่เนาะ
ขั้นรถ
บ่จ้ะ
เต็มได้เต็มคันรถคันนั้นได้
บ่ว่างวดนี้เต็มบ่งวดนี้
เต็มคือเก่าคันน่ะ แต่แต่ว่าทุนนั้นขนคันนี้เนาะใส่คันนี้นี่
บ่ ค่ะ
อ๋อคันนี้อีกอันทุนนั้นก็ได้
อืมแสดงว่าคุณพ่อฝันอ่าเกี่ยวกับรถคันใดมันจะออกคันนั้น
14นั่นก็ได้ แต่ว่าหมู่มาถามก็มึงก็ฝันแม่นแท้พวกหมอลำกันว้าย
ครับ
แม่นได้หมอว่ะหมอนั่นบ่เห็นโทรมาหึงแล้วหมอลุงโลดตะเกียวโทรมาเลยอยู่
เดี๋ยวรอสรุปตัวเลขความฝัน
ที่สิเป็นจังไดบุ
ครับ
นะคะ ของคุณพ่อสำราญชัยนะคะ
เป็นเลขความฝันกับเลขปู่ฤาษีภูเขาควาย
ครับซึ่ง พิ อืมใช่ แม่นแม่นครับ เพราะว่าเลขมันตรงกันเนาะครับเนาะครับพิจารณาไว้นะครับ
ค่ะ จ้ะ
ผู้ใดเข้ามารับ
เออเลขเลขตรงกันเนาะแปลกอยู่นี่เพิ่นนี่ได้ค้อนเนาะเพิ่นนี่มาหลัง
ชมในคลิปนี้นะครับ ครับ
จังว่าเอ๊ะเลขมันคือสิมาจังว่าเบิ่งอยู่แม่มันคือสิมาจังซี่
ตรงกันจังค่อยบ่ได้ลงทุนหลายพ่อ
ครับ
ตรงตรงๆหันทางนี้นิดนึงพอออกกลางๆพอโอเคค่ะอ่ะพี่น้องเบิ่งน้ำกันเด้อสุกูสุคนนะคะ
ตัวนี้นะครับ
ทางทุกช่องทางนะคะท่านผู้ชมเนาะก็เป็นความฝันของปู่นะคะแล้วก็เป็นเลข
ว่าแม่นเขาสิเบื่อข่อยเขาก็โทรมาหาข่อยคือเก่าได้
ครับ
ของปู่ฤาษีภูเขาควายนะคะ
FC หลายหลายคือเก่า ไปขึ้นนี่โทรมาอีกแล้ว
ครับ
อ่ะ
ข่อยบ่ทิมเจ้าดอกพ่อเอ้ยเขาว่า
FC หลาย ๆท่านก็ให้มาติดตาม
FC กับติดตามเนาะพ่อเนาะ
ครับติดตามตัวเลขของคุณพ่ออยู่คุณพ่อ
เออมันติดตามเก่าได้
เขาก็คิดฮอดเจ้าเนาะ
สำราญชัยนะครับ
พ่อเราคือเว้าดีแท้เพิ่นว่าให้โชคพ่อว่าซั่น
หมอหนึ่งก็ซ่องหาเบอร์โทรจนพ่อพ่อใหญ่โทรมาเมื่อเช้านี่
ครับ
โอ้ยข่อยคือนอนเจ้าบักใหญ่มันว่า
ที่แรก ที่พ่อที่แรกพ่อว่าบอกบ่บอกให้ปล่อยเนาะ
อืม
ก็เลยบ่ได้ปล่อยตอนน่ะวันนี้ก็เลยปล่อยแล้วเนาะ
บ้านนี้ปล่อยแล้วบ้านนี้
ค่ะ
ปล่อยสิปล่อยตลอดแล้วก็มาท้ายก็ปล่อยให้คือเก่านั่นล่ะ
ครับ
เอาเว้า
งวดหน้า
อืม
เว้าเบอร์โทรให้ FC ฟังอีกรอบเนี่ยค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามหกแปดห้า
อีกครั้งค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามหกแปดห้า
ค่ะพี่น้อง
เป็น
เออเบอร์โทรข่อยเนี่ย
เบอร์โทรของคุณพ่อสำราญชัย
คุณพ่อสำราญชัย
ครับโทร
นะครับ
นะคะ
มาเลยครับหลายปีแล้ว
ผู้ใดโชคดีมีโชคลาภจากร่วมทำบุญกับคุณพ่อก็โทรไปหาคุณพ่อได้เลยนะครับเด้อ
โทรหาเลยเนาะ
ครับบ่เป็นหยัง
รัฐบาลไทยนะครับหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
อ่ะขอบคุณคุณพ่อสำราญชัยนะค
มื้อนี้ก็ เท่าไรแล้ว
ขอบคุณหลาย ๆเด้อพ่อเด้อสวัสดี
ะ
ครับผมครับครับครับ
ครับ ครับสวัสดี